เฮ้ยนี่เขาไฟฟ้ากันแล้วนี่ยังเติมน้ำมันอยู่เลย นะครับเป็น Toyota Alphard Vellfire ใหม่นะครับ40 Series นะครับแต่ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Modellista ด้วยโอ้โหดู fitment เข้ามากเลยอ่ะ นะฮะ Alphard Vellfire นี่พอใส่ชุดแต่ง Modellista แล้วเข้ามากเลย โอ้โหสวยจริงครับ นะผมมีคลิปเป็นคลิปแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ Sneak Preview นะครับรีวิวไว้อยู่ สงสัยมีคนไปโดนสวิตช์ ปิดระบบประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับไม่ใช่พังนะ คือถ้าเราไปโดนสวิตช์เขาเนี่ยบางทีขึ้นลงนะครับที่หัวเข่าเนี่ย ประตูสไลด์มันก็จะ นี่มันก็จะใช้ไม่ได้อ่ะผมเปิดละ ใช้ได้ละมีคนไปกดสวิตช์เข้าไว้ นี่ฮะ ตัวนี้ Modellista ใหม่ ชุดแต่ง Modellista นี่ก็เป็นชุดแต่งคู่บุญ Alphard Vellfire อยู่แล้วนะครับ นี่โลโก้ Alphard ย้ายมาอยู่นี่นะ เนี่ย แต่ก่อนอยู่หน้ารถ แต่ก่อนมันอยู่หน้ารถมัน ดูแบบดูหรูดูดีมาก เนี่ยฮะตัวนี้ตัวท็อปนะ4.5 ล้าน สุดจริงครับชุดแต่ง Modellista ก็อีก 150,000 นะครับ อ่ะไปดูคันที่ไม่แต่งบ้างนี่โอ้โหรอบนี้นะครับ Vellfire เนี่ยได้ของดีมาก 4279 นะครับภายในสีดำนะฮะสำหรับ Vellfire สวยไหม สวยมาก Vellfire นี่สวยจริงครับ ถูกรางวัลที่1นี่ต้องโดนเลยนะครับ Vellfire สวยมาก 4,279,000 บาทนะฮะ อยากลองขับแล้วอ่ะ อยากลองขับมากเลย มาดูตัวจริงกันได้นะครับที่บูธโตโยต้าลองนั่งลองจับแล้วก็เขา เริ่มจองกันแล้วนะ เขายังจองกันไม่หยุดเลยนะครับ นี่ ไว้ลองเล่นนะครับ เล่นกันจนพังเลยหรือเปล่า นะ นี่แล้วเขามีตัวนี้ด้วยนี่ รีโมทในการควบคุมพวกระบบปรับอากาศนะฮะม่านต่างๆแยกเลยนะครับ ตัว Portable ตัวนี้ โหจ้า ที่วางแก้ว สุดจริงหูหนังมันนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มมาก ฟองน้ำก็นุ่มหนังก็นุ่ม แล้วในส่วนของ Vellfire นะครับเนี่ยโลโก้มันอยู่ด้านข้างนี้ หรูจริงๆดีไซน์เขาดิ ที่วางแขนใหญ่โตหลายคนบอกโอ้เสียดายไม่มีตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยว LM จะเปิดตัวแล้วนะอันนี้ Toyota กับ Vellfire ใช่ไหมฮะเดี๋ยวตัวที่เป็นพื้นฐานเดียวกันนะแต่เป็นตัวหรูคือแบรนด์ Lexus เนี่ยก็คือ Lexus LM ใหม่เดี๋ยวจะเปิดตัวในเมืองไทยแล้วนะครับอีก ไม่กี่วันนี้นะฮะต้นเดือนหน้า อ้าวรอนานใช่ไหมตอนนี้ รอรถกันที 4-6 เดือนนะครับยาริสเอทีฟ ไม่น่าเชื่อ อะไรจะขายดีปขนาดนี้นะครับ นะไหนบอกว่าจะไม่ซื้อกันแล้วรถโตโยต้าถ้าไม่เอารถไฟฟ้ามาขาย โอ้โหแต่ตอนนี้รอนานจริงๆครับรอนานมาก นะฮะ ยังมีโคโรล่านะครับ ตัวนี้ตัวท็อปโคโรล่า GR Sport ตัวท็อปใหม่
ขอเก็บตรงนู้นเลย ติดตามไป
นะเรามีรีวิวแล้วเนาะ มีแล้วนะครับหาชมได้ในช่อง DriveAutoBlog นะครับรถขับดีนะรถขับดีมาก มีรถใหม่ในงานโชว์เป็นครั้งแรก นะครับนี่ ยาริส มาพร้อมชุดแต่ง X Urban เราเคยรีวิวชุดแต่ง X Urban ในยาริสเก่าตัวนี้มันเป็นยาริส Minor Change นะครับหน้าใหม่ นะฮะ นี่ ชุดแต่งเนี่ย 44,000 ในยาริสใหม่นะครับรถจะสูงขึ้นนิดนึงปกตินะครับ นะรถจะสูงขึ้นหน่อย ล้อยางคนละสเปคกับยาริสตัวปกติที่เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับทำให้ diameter มันเปลี่ยนรถจะสูงขึ้นหน่อย อ้าวสวยเฉย หน้านะ คือเพราะว่าท้ายเนี่ยมันเหมือนเดิม นะฮะหน้าใหม่นี่สวยเลย ท้ายก็จะเหมือนยาริสตัวเก่าเลยนะครับเนี่ยท้ายเหมือนยาริสตัวเก่ามีสัญลักษณ์ X Urban นะครับ ก็สวยดี นี่ ล้อลายนี้ ตัวแคปตัวนี้นะครับปิดดุมเนี่ยเป็นโลโก้ X ด้วย อันนี้ใหม่ถือว่า ในบูธโตโยต้าตัวนี้ก็ใหม่นะฮะ Alphard Vellfire ก็ใหม่ ตัวนี้ก็เพิ่งมาโชว์นะครับสำหรับชุดแต่ง X Urban อ่ะ แล้วคันนี้เป็นอะไรเปิดฝากระโปรงพังเหรอ Corolla Cross นะครับขายดีมาก ยังไม่ใช่ตัว Minor Change นะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ แต่ที่ใหม่เลยในงานนะครับอีกโมเดลหนึ่ง ติดไว้ก่อนนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้ลองขับนะก็คือคันนี้ นะ Innova Zenix นะครับ ก็มีทีมงานเราไปขับมาแล้วนะฮะมีคลิปลงไปแต่เดี๋ยวของผมเนี่ยที่ทำ full review นะครับติดไว้ก่อนนะ มีพี่เหน่งไปขับแล้วขับดีไหมพี่เหน่ง อัตราเร่งเป็นไง ใช้ได้เลยเหรออ๋อสวยนะ คือจริงๆแล้วว่า Innova เนี่ยรถอินโดเนี่ยถ้าทำประตูสไลด์มาจบเลยนะ โอ้โห แต่มันไม่ทำประตูสไลด์ แบบพวก อะไรนะเกียร์คานิวาลอะไรเงี้ย นี่ แต่สเปคโดยรวมน่าใช้ครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาทดลองขับ รถได้สูงใหญ่นะครับเครื่องเป็นเครื่อง Dynamic Force ก็สามารถ ผลิตนะฮะกำลังแรงม้าปั่นไฟได้ดีอยู่ นะครับ นี่ ใช้ได้เลยนะฮะ ในบูธมีอะไรอีก นะเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานก็จะมีพวก Fortuner นะครับ Fortuner อัปเกรดความแรงก็คือตัว GR Sport นะครับ อัปเกรดความแรงเป็น 224 แรงม้าอยู่ไหนโออยู่ข้างในนู่น อยู่ข้างในเนี่ยคันนี้ เราก็ได้ขับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีบทำรีวิวออกมาเนี่ยคันนี้ นะครับ224 แรงม้า โหสุดมาก 1,959,000 บาท สุดทุกทางนะครับราคาก็แพงสุดๆนะฮะ แล้วก็รถก็แรงสุดๆด้วยนะครับ จูนมาให้แรงขึ้นนะเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย จะบอกในคลิปรีวิวนะครับว่าแรงขึ้นจากอะไรแต่บอกเลยว่าเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมนะครับแค่ในเรื่องของจูนในเรื่องของจูนน้ำมันนะครับ จูนเครื่องนะเพื่อให้เกิดการ สร้างไอเสียไปปั่นเทอร์โบได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ไปได้ถึง 224 แรงม้านะโดยพื้นฐานของ GR Sport เดิมนะครับช่วงล่างเดิม carry over มาจากตัวเก่าหมดเลยนะครับแต่ก็แรงขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวออกมานะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้ คือ เฉพาะตัวนี้นะที่ 224 ม้า ถ้าเป็น Legender 2.8 ก็ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ยังเป็น 204 ม้าอยู่ ถามถึงอะไรเขาถามถึง
โอ้ไม่มี
RAV4 ไม่มี มีแต่ Corolla Cross คือไอ้ RAV4 เนี่ยครับ มันก็มาจาก เป็นพื้นฐานของตัว Corolla Cross นี่แหละนะครับ ถ้าเราเอารถมาเทียบกันด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่า สัดส่วนของรถเนี่ยตัวเดียวกันเลยนะครับ การวางพื้นฐานของรถแล้วก็ช่วงล่างนะฮะการติดตั้งในส่วนของระบบกันสะเทือนนะครับ มันเอามาจาก RAV4 เลย แต่เขาก็เลือกทำเป็น Corolla Cross ก็แล้วแต่ <laughs> นะฮะ ก็แล้วแต่ไม่เป็นไร